สวัสดีเพื่อน โอ้โหทอม
หลังจากนั้นทอมก็กลายเป็นเพื่อนสนิทของพวกเราไปอีกคนหนึ่ง มันก็ยังคงมาเล่นฟุตบอลกับพวกเราแทบทุกวัน แถมยังมีขนมมาเลี้ยงพวกเราแทบทุกวันอีกด้วย จากเดิมที่มีกันอยู่4 คน ตอนนี้ผมมีเพื่อนรักเพิ่มมาอีกคนนึงแล้วนะครับ
อร่อยนะจ๊ะ
และก็ถึงวันหยุดที่พวกเรารอคอย เพื่อนๆมาเล่นเกมกันที่บ้านของผมตามที่นัดกันไว้
ต้องให้เซียนเล่น
นี่แม่เอก
ฮะ
เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอ้เชิญตามสบายเพื่อน
ทำอะไรอะทอม
เปล่าครับ
เปล่าได้ยังไงอะก็พ่อเห็นกำลังหยิบของจากตรงนั้นน่ะ
นาฬิกาข้อมือที่แม่วางไว้ตรงนี้หายไปไหนก็ไม่รู้พ่อ
ทอมหยิบไปหรือเปล่า
เปล่าครับคือว่า
งั้นขอพ่อค้นตัวหน่อยนะ ซองที่ไหน สิ หยิบมาเร็วหยิบออกมาอยู่ตรงไหน พ่อไว้ตรงไหน แล้วเอา
มีอะไรเหรอครับพ่อ
ก็นาฬิกาข้อมือของแม่วางไว้ตรงนี้มันหายไป พ่อกับแม่มาเห็นทอมกำลังหยิบของตรงนี้พอดีเลย
แม่หาดีหรือยังครับหาไม่เจอแบบของพี่อุ่นหรือเปล่า
ไม่หรอกแม่หาดูดีแล้ว
แล้วพ่อค้นตัวทอมแล้วหานาฬิกาเจอหรือเปล่าครับ
ก็ไม่เจอลูก
เห็นไหมแล้วพ่อจะมาบอกว่าทอมอ่ะเป็นคนเอาไปได้ไง
ใช่
ทอมอ่ะไม่ได้ขโมยไปหรอกครับ
เราว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า
เราไม่ได้ทำผิดไม่เห็นต้องกลัวเลยทอม
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราต้องกลับไปทำงานก่อนด้วย แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ
เห็นไหมพ่อกับแม่ไปหาว่าทอมมันเป็นขโมยมันเสียใจหมดแล้วเนี่ย
แต่แม่เห็นนะว่าทอมต้องขโมยอะไรไปแน่ๆ
แล้วแม่มีหลักฐานหรือเปล่าครับที่หาว่าทอมเป็นขโมย
ก็ ไม่มี
แล้วแม่จะมาหาว่าทอมเป็นขโมยไปได้ยังไงครับ
เอกจะไปไหนอ่ะ
ก็จะไปคุยกับไอ้ทอมให้รู้เรื่องไงครับพ่อ ไป เฮ้ยทอมเดี๋ยว แล้วขอโทษนะที่พ่อแม่เราอ่ะหาว่านายเป็นขโมย
ไม่เป็นไรหรอกใครๆก็ต้องสงสัยกันทั้งนั้นแหละ
แต่เราเชื่อนะว่านายไม่ได้เป็นขโมย
ไม่ต้องห่วงเราหรอกไม้เอกเราชินแล้ว คนไม่ดีอย่างเราอ่ะคนอื่นก็ต้องมองแบบนี้แหละพ่อแม่ก็ไม่มีเรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียนมัวแต่เที่ยวเล่นไปวันๆคนก็ต้องหาว่าเราเป็นเด็กไม่ดีอยู่แล้ว
แต่เราอ่ะไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะ
แต่จริงๆเราก็เป็นเด็กไม่ดีอย่างที่เขาว่ากันนั่นแหละ
ไม่จริงหรอก นายอ่ะเป็นเพื่อนที่ดีจะตาย
อืมใช่ ไม่ว่าจะยังไงนะ นายอ่ะก็เป็นเพื่อนของเราอยู่แล้ว
ใช่ พวกเราอ่ะจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ขอบใจพวกนายมากนะแต่เดี๋ยวเราต้องไปก่อนละต้องไปทำงานก่อน
งานที่ได้เงินน่ะเหรอ
ใช่ เห็นพวกนายอยากทำกันใช่ไหม เดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยก็ได้จะแบ่งเงินให้ด้วย
เออไปสิพวกเราไปกันนะ
ไปไปไป แล้วว่าแต่มันคืองานอะไรเหรอ
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามมาเลย
งานอะไรวะ
เออ เฮ้ยรอก่อนสิทอม ว้า ที่นี่มันน่ากลัวจังวะก้อง ทอม นายไปทำงานอะไรแถวนี้วะ
ในทำงานอะไรอ่ะทอม
ส่งของ
ของอะไรวะทอม
ยาบ้า
เฮ้ย
ตกใจอะไรกันวะ
นายทำงานนี้จริงๆเหรอ ต้องผิดกฎหมายนะ
โธ่ แค่ของมาส่งให้เฉยๆเด็กๆอย่างเราอ่ะคนอื่นไม่สังเกตหรอก
ถ้าเราถูกจับล่ะ
แม่เราต้องเอาตายแน่เลย
เราจะต้องติดคุก ออกจากโรงเรียนหมดอนาคต
เฮ้ยพวกนายจะพูดอะไรกันนักหนาเนี่ย พวกนายอยากได้เงินไหมล่ะแค่ของไปส่งให้คนที่มารับแค่เนี้ยก็ได้เงินแล้วสบายจะตาย
จริงอย่างที่ไอ้ทอมมันพูดว่ะ แค่ของไปส่งตำรวจเขาไม่รู้หรอก
เออจริงว่ะ
นายอย่าทำเลย เอาของไปคืนเขาเถอะเงินที่นายได้มามันไม่ดีหรอก
ก็ไอ้หุ่นยนต์ที่พวกนายเล่นกันแล้วขนมที่เราเลี้ยงบางครั้ง ก็มาจากไอ้นี่ทั้งนั้นแหละ
แต่ถ้าถูกตำรวจจับอ่ะมันต้องติดคุกนะ
หุยแค่เนี้ยตำรวจเขาไม่จับหรอก
เอ้าว่าไงตกลงพวกนายจะทำกันไหมอ่ะ
เราทำ
เฮ้ยก้อง นายทำจริงๆเหรอ มันผิดกฎหมายนะ นายไม่กลัวติดคุกหรือไง
ติดคุก
แต่ถ้าพ่อแม่นายรู้นะว่านายอ่ะติดคุกหรือทำสิ่งผิดกฎหมายอย่างเนี้ย พ่อแม่นายจะต้องเสียใจมากแน่เลย
จริงอย่างที่เอกว่าไว้ก้องตกลงนายจะทำไหมเนี่ยไอ้ก้องเร็วๆหน่อย
เราเปลี่ยนใจแล้วแหละเราไม่ทำดีกว่า
โอเคพวกนายไม่ทำไม่เป็นไร
เฮ้ยอย่าทำเลยทอม
คนรับยาเข้ามาแล้วเดี๋ยวดูฝีมือของเรา
เฮ้ยทอมอย่าเลย
เฮ้ย
หยุดเจ้าตำรวจเฮ้ย
ก็หนีมาพวกเรา
เอาเฮ้ย
สวยแล้วเรา